นะครับวันนี้อยู่กับผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์เพราะว่าจะมีนักวิเคราะห์มาอยู่กับเราด้วยนะครับในช่วงแรกนี้แต่อีกสักครู่ค่อยไปคุยกันฝั่งของหุ้นนะครับที่เมื่อวานแม้จะกลับไปยืน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้แต่ว่าวันนี้ก็ลงตามตลาดหุ้นภูมิภาคลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์จะทำยังไงนะครับแต่ว่าไปดูเรื่องของทองคำกันก่อนครับค่อนข้างนิ่งมากเลยเมื่อวานนี้ต่อเนื่องเช้าวันนี้นะครับ YLG จะประเมินสัญญาณหลังจากนี้ยังไงนะครับไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้นะครับอยู่กับคุณธีพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Futures ครับสวัสดีครับคุณธีพาครับ
ค่ะคุณวิชยุทธสวัสดีค่ะ
ค่อนข้างนิ่งนะครับราคาทองวันนี้กับเมื่อวานโลยังเท่าเดิมกันอยู่เลยแนะนำยังไงดีครับวันนี้น่าจะรอตัวเลขของอเมริกาหรือเปล่าครับ
ค่ะคืนนี้เองเรามองว่าราคาทองคำน่าจะยังอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าตัวเลขก็จะมีตัวเลขของการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศออกมาในคืนนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยวันนี้เองกรอบเราก็ยังมองอยู่ที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนกว่าถ้าเราสังเกตดูตอนนี้กราฟของราคาทองคำเองนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของสามเหลี่ยมที่แคบลงมาเรื่อยๆนะคะโอกาสเราจะต้องรอดูว่าจนกว่าราคาทองคำเองจะเบรก ราคาทางเทคนิคนะคะด้านใดด้านหนึ่งจนกว่าจะได้เห็นเป็นทิศทางที่ปรับขึ้นแน่นอนหรือว่าปรับลงแน่นอนแต่ว่าถ้าโดยรวมยังไม่สามารถเบรกข้างใดด้านหนึ่งได้ก็ยังจะเป็นในลักษณะของสามเหลี่ยมลงมาเรื่อยๆค่ะ
ครับผมแต่ว่าปกติก่อนหน้านี้ถ้าเกิดข่าวร้ายของอเมริกาก็จะเป็นข่าวดีให้กับทองคำไม่ใช่เหรอครับคุณนิพาทำไมเมื่อวานนี้ข่าวร้ายออกมาตัวเลขไม่ค่อยดีก็ราคาทองก็ไม่วิ่งวันนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าตัวเลขอาจจะไม่ค่อยดีคุณนิพาก็ยังไม่ได้ประเมินว่าทองจะวิ่งด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะมองว่าอย่างเมื่อคืนนี้ข่าวของสหรัฐอเมริกาเองที่ออกมานะคะก็คือตัวเลข
ครับ
จี ดี พี ออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะคะ
ครับ
ซึ่งต่ำกว่าตัวเอ่อครั้งก่อนหน้าที่อยู่ระดับประมาณ สองจุดสอง ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะโดยที่จะเห็นได้ว่าขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแต่ทุกครั้งที่ขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีแรงเทคลงมานะคะก็เลยย่อลงมากลับมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คือโดยรวมเนี่ยนักลงทุนเองยังเชื่อว่าราคาทองคำยังจะไม่ไปไหนมากนักก็คือยังอยู่ในกรอบอยู่ดังนั้นถ้าสังเกตพอเวลาทุกครั้งที่มีแรง ขับตัวขึ้นมาของราคาทองคำเองใกล้ๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไป นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะมีแรงเทลงมา แต่ถ้าย่อลงมาอย่างวันนี้เองเนี่ยเรามองแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ให้ระวังก็อาจจะมีแรงซื้อขึ้นมา คือตอนนี้เองการลงทุนในลักษณะของนักลงทุนระยะสั้นตอนนี้ก็ยังลงทุนตามกรอบ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพอขึ้นไปอยู่ที่จุดด้านบนก็จะมีแรงเทขายย่อลงมาก็จะมีแรงซื้อค่ะ
ครับผมคุณนิพาเอ่อถ้าอย่างนั้นตรงนี้คือสามเหลี่ยมที่คุณนิพาบอกนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าหลุดในด้านใดด้านหนึ่งโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันต้อง stop loss กันให้ทันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อแต่ถ้าตอนที่ยังไม่หลุดอย่างเช่นตอนนี้กลยุทธ์วันนี้
เราก็ยังแนะนำให้ให้ซื้อขายตามกรอบค่ะ
ยังฝั่งไหนน่าจะปลอดภัย ครับผม
โดยที่จุดซื้อเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดขายก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวันนี้นะคะ แต่ส่วนที่
โทษนะครับหนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับจุดขาย
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ส่วนจุดที่ต้อง stop loss เองนะคะ อยากจะให้ให้ดูว่าราคาทองคำถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญก็คือทำ new low เมื่อไหร่ จุดนี้เราถือว่าเป็นจุดต้อง stop loss นะคะ
ครับ
ส่วนด้านบนเนี่ย ถ้าสามารถทะลุยืนเหนือที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ถือว่าเป็นจุด stop loss ค่ะ
ถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญค่อย stop loss ฝั่งข้างบนแต่ข้างล่างก็คือถ้าหลุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า มี new low เมื่อไหร่ก็ stop loss เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้ายังไม่ได้เบรกด้านใดด้านหนึ่งก็เทรดตรงกลาง
ซื้อขายตามกรอบค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตรงนี้มันคือตรงกลางของ ของแนวรับกับแนวต้านเลย
ต้องรอ <laughs> ตอนนี้
รอก่อนก็คือถ้าไม่ลงมาแนวรับหรือไม่ถึงแนวต้านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอยู่ตรงกลางที่คุณพิชิตบอกก็อยู่ที่ระดับประมาณพันพันห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ
ครับผม
คือจะซื้อก็ได้ แต่ก็คือโอกาสในการลุ้นก็ลุ้นกลับขึ้นประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ด้านบนค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณธิภาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่นคือมุมมองจาก YLG นะครับก็อย่างที่คุณธิภาเน้นเอาไว้นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่กรอบมันค่อนข้างแคบครับก็ลงทุนตามกรอบไปก่อน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุด stop loss เนี่ยต้องกำหนดไว้ให้ชัดครับเนื่องจากว่าสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้เนี่ยรูปเขาค่อนข้างคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเกิดการขึ้นแรงหรือว่าลงแรงนะครับแนวจุด stop loss ของทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งครับกรอบบนและก็กรอบล่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำหรับฝั่งกรอบล่างนะครับถ้าหลุดเนี่ยอาจจะลงแรงครับแต่ถ้าเกิดว่าทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เหรียญขึ้นไปได้อันนี้อาจจะขึ้นแรงนะครับก็กำหนดเป็นจุด stop loss ไว้ด้วยสำหรับนักลงทุนนะครับส่วนใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยยี่สิบเหรียญถ้าคิดว่าน่าทำกำไรก็อาจจะเข้าได้ครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่คุ้มก็รอที่แนวรับแนวต้านน่าจะปลอดภัยกว่านะครับนี่คือมุมมองของ YLG ครับส่วนตลาดหุ้นจะเป็นยังไงไปติดตามปรับกลยุทธ์สัญญาณเทคนิคกันครับ